ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันที่ 10 นะครับ มีนาคมนะครับ ปี 2567 นะครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ นะ ก็วันนี้เตรียมเดินทางนะครับ น่าจะเข้ากรุงเทพแหละครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ นะ วันนี้เราจะใช้คันนี้ครับ เดินทางนะ T4 นะฮะ นะรถเก่าครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เหมือนเดิมครับไปได้ทุกที่ครับ รถ 20 ปีแล้วนะครับ นะ ก็ ออกเดินทางได้ทุกที่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูในอู่ครับ ของเหลือแต่คุณของคุณพรศักดิ์นะครับ E46 นครสวรรค์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มนะฮะ ส่วนคันนี้เสร็จแล้วฮะรอเจ้าของมารับนะครับ ส่วนคันนี้เข้ามาใหม่ครับเข้ามาเมื่อวานนะฮะ E300 BlueTEC นะน้ำมันเครื่องครับ นะอาการน้ำมันเครื่องหยดนะครับ หยดที่ ใต้ท้องนะครับคาดว่าน่าจะเป็น oil เครื่องแหละครับ นะ แล้วแถว O-ring oil เครื่องแหละครับ นะอันนี้ก็เริ่มพรุ่งนี้เหมือนกันครับเริ่มรื้อนะครับเพราะว่าต้องรื้อเยอะครับด้านล่างนะ ส่วนคันนี้ก็ V2 ครับ เดี๋ยวก็ขยับเข้าร่มนิดนึงฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะท่านไหนที่ ใช้รถอยู่นะครับ มี แนวทางนะครับในการใช้รถนะครับ ก็ คลิปนี้คงเป็นคลิป เขาเรียกอะไรนะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วกันครับ นะครับให้ใครหลายๆคนนะฮะ ที่ใช้รถนะครับมีกำลังใจนะนำรถเก่ามา บูรณะนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ เจอค่างวดนะครับในแต่ละเดือนนะครับผมก็พยายามทำคลิปที่ แนวรถเก่านะฮะนะเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ซ่อมทั้งรถเก่ารถใหม่นะครับเบนซ์ BM นะครับก็เลยรู้แนวทางนะฮะ ว่าถ้าอยู่ในรถใหม่ก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันครับ ก็ไม่น้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นในเมื่อรถกลางเก่ากลางใหม่ก็ต้องใช้เงินใช่ไหมครับกับรถเก่าก็ต้องใช้เงินนะฮะ ก็ความคุ้มนะ ควร ใช้รถเก่าก็มีประโยชน์นะครับเราจะได้ไม่ต้อง สูญเสียเงินนะมากมายนะครับ ถามว่ารถ อีก5 ปี 10 ปีมีไหมครับก็มีฮะมีดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับไม่ต้องรีบร้อนนะ ใช้รุ่นไหนก็ไม่คุ้มสักรุ่นหรอกครับรถนะขึ้นชื่อว่ารถ อยากขับรุ่นนี้ครับปีนี้ก็ใหม่ใช่ไหมฮะ ซื้อมาหลายล้านครับ เดี๋ยวอีก2 ปีมันก็เก่าครับ นะรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาแทนครับรถเราก็กลายเป็นรถเก่าไปโฉมเก่าไป นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับรถยนต์นะ ก็ ฝากไว้นิดนึงนะฮะ หาก ท่านคิดว่า สิ่งที่ผมพูดนะครับ ก็พอจะรับฟังได้นะฮะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินเยอะแยะนะครับนะผมทำคลิปในแนวนี้นะฮะ นะก็คือนำรถเก่ามา maintenance นะครับให้อยู่ในสภาพครับแล้วก็พร้อมเดินทางนะฮะ นะผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ส่วนถามว่ารถเก่ากินน้ำมันไหมก็กินเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่กินนะอยู่ที่ท่านเหยียบคันเร่งครับ นะถ้าท่านเหยียบเกิน120ยังไงก็ต้องกินทุกรุ่นแหละครับ นะแต่ถ้าความเร็วเดินทาง90ถึง100นะฮะก็ไม่มีปัญหาครับ ก็อยู่ในโซนที่ประหยัดอยู่ นะครับ นะอยู่ที่อัตราเร่งท่านตอนตีนต้นครับนะท่านออกตัวแรงนะก็กินเชื้อเพลิงครับ แต่ถ้าท่านก็ค่อยเร่งออกตัวไปนะครับแล้วลอยตัวไปท่านเหยียบเร็วหน่อยอันนี้ก็ไม่กินนะฮะ นะแล้วก็เวลาแซงนะเวลา kick down นะทางข้างหน้าโล่งครับ แต่คุณกดหมดคันเร่งเลยครับนะคือข้างหน้านะมันเหลือให้แซงครับความหมายผมอะ แต่คุณเวลาแซงคุณกดคันเร่งลึกนะเพื่อจะแซงด่วนเลย มันก็กินเชื้อเพลิงครับ นะวิธีการขับรถให้ประหยัดก็คือออกตัวช้าๆนะครับขับตาม step ครับนะเวลาจะแซงถ้าเกิดมันไม่คับขันใช่ไหมฮะ มันไม่ด่วนครับคุณก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งให้เกียร์มัน change แล้วค่อยๆเดินคันเร่งแซงขึ้นไปครับ นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะในกรณีทางสวนถ้าทางหน้ามันโล่ง แต่ถ้ามันแซงแบบกระชั้นชิดหน่อยคุณต้องการความเร็ว ก็ต้องแซงให้มันขาดไปครับ
ฮะ เห็นน้ำมันเน่าเนาะ
มันหก
ที่ไหนอ่ะ
เจ๊เดี๋ยว
ฮะ
อ่ะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เห็นน้ำมันใครอ่ะ
โฟกประสาทน้ำมันรั่ว
อ๋อยังรั่วอยู่อ่ะ
อยู่ข้างหน้าด้วยทีนี้
โอ้โห
เดี๋ยวทำให้เห็นแล้วเห็นจุดแล้วข้างแรกข้างหลังรั่วคราวนี้ข้างหน้ารั่วด้วย
อืม
ไม่เป็นไรบอกคุณพรศักดิ์ไปแล้ว
รั่วเยอะใช่ไหม ว่ากลิ่นออกมาเยอะขนาดเนี้ย
รั่วเยอะเต็มพื้นเลย
โหนั่นไงว่านั่นน่ะใช่ไหมน่ะ
เต็มพื้นเลย ไปไหนครับเนี่ยเจ๊กุ๊กวันนี้
เซ็นทรัลพระราม 3
โอ้ไปเซ็นทรัลอีกแล้วไป
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อย
โอเคไปก็ไป แล้วแต่ ก็ตามที่เจ๊กุ๊กบอกแหละครับเจ๊ชี้อีกแล้วครับน้ำหยดท่ออีกแล้วจะชี้ว่ารถมันสมบูรณ์ใช่ไหมฮะชี้ตลอดเลย <laughs> นะน้ำหยดปลายท่อเลยครับ นะอย่างที่ผมบอกแหละครับนะถ้าคุณแซงกระชั้นชิดนะครับคุณต้องใช้ความเร็วสูงกว่าปกติอันนั้นเหยียบได้ไม่มีปัญหาครับแต่ในเมื่อข้างหน้าว่างบางทีท่านแซงด่วนนะ คือหมายความว่าความเคยชินครับในการเหยียบคันเร่งครับสำคัญนะ เพราะแป้นคันเร่งเนี่ยสามารถขับให้มันกินเชื้อเพลิงก็ได้ ขับให้มันประหยัดก็ได้ไงครับ นะ ก็พูดสั้นๆครับอยู่ที่พฤติกรรมผู้ขี่นะ ถ้าเป็นคนเท้าหนักกระโชกกระชากครับก็กินน้ำมันครับ แต่ถ้าเป็นคนแบบ เหยียบเรื่อยๆเนิบๆนะครับนะ คำนวณเวลานะครับจะเดินทางก็ไม่รีบร้อนนะออกตัวแบบเนิบๆใช้ความเร็วพอประมาณ แล้วก็เร่งแซงด้วยความเร็วพอสมควร อันนี้ก็จะประหยัดมากครับ นะฮะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมต้อง ขึ้นรถแล้วนะฮะ ตกลงครับเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันครับกรุงเทพนะฮะพระราม 3ครับ นะพอตกเย็นนะใกล้ๆมืดก็คงจะเที่ยวอยู่แถวนั้นแหละครับ นะมีแถวถนนจันทร์นะฮะ เดี๋ยวไปเดินแถวนั้นฮะดูไฟดูอะไรครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นะ โอเคครับ ขึ้นรถเลยฮะเหมือนเดิมครับนี่ ไทเกอร์ครับ ขึ้นมาแล้ว ร้อนด้วย อ้าวไทเกอร์ว่าไงลูก ไปไหนลูก ร้อนมากเลยข้างนอกอ่ะข้างในเขาเย็นหน่อย ลูกสาวกี่พร้าว <laughs> แต่งตัวกี่พร้าวยับไปไหนลูก DFC ก่อน DFC ก่อน bye bye สวยสวยสิ สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีสวย สวยสวัสดีค่ะไปไหนลูกวันนี้ไปไหน ไปเที่ยวที่ไหนลูก ที่ไหน กินข้าว <laughs> ที่ไหนที่ไหน ฮะ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล โอเคเนาะ อันนี้ลูกข้างหลังนิดนึงนี่ตีตั๋วแล้วครับ รถยังไม่ทันออกเลยฮะนอนแล้วคุณชมพู ลูกสาวสาวคนโตนอนนะฮะ จองเลยครับนอนอย่าง วันนี้ก็เล่นอย่าง ว่าไงครับ ก็วันหยุดเนาะเดินทางบ่อยนะ เป็นไง
เดี๋ยวได้หยุดแล้ว
เดินทาง เป็นแรงบันดาลใจเหมือนเดิมใช่ไหมรถเก่า ไปทุกวัน <laughs> ไปได้ทุกที่ไงไปทุกวันด้วยนะไม่ใช่ไปทุกที่ ร้อนมากเลยอากาศเดี๋ยวแอร์ก่อน ทำไมไม่เปลี่ยนไปที่อื่นมั่ง
ไม่
ไปอยู่แต่แถวบ้านตัวเองอ่ะ วนอยู่แถวพระราม 3นั่นน่ะไม่ได้ไปไหนสักที ฮะ
ก็ของกินมันอร่อย
ก็ที่อื่นก็อร่อยนะ
ไม่ค่อยอร่อย
ที่อื่นก็อร่อย ไม่ใช่ไม่อร่อย ปรับล้อได้เดี๋ยวปรับล้อให้แป๊บนึงถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงเนาะ ก็ตอนนี้ปรับให้แล้วนะ พวงอะไรตรงไหม เดี๋ยวพวงมาลัยกินว่างอีกทีก็แต่ไอ้ล้อที่บอกว่าตกหลุมแล้วมันเคลื่อนนะเคลื่อนอยู่ไหม
วิ่งเร็ว100
เดี๋ยววิ่งเลย เดี๋ยววิ่งเลยเพราะตอนนี้เปิดล้ออยู่ลูก